รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจค้นโรงงานแปรรูปไม้ผิดกฎหมายในจังหวัดนครปฐมนะครับก็พบว่าเป็นของอดีตนักการเมืองในพื้นที่ติดตามในสรุปข่าวรอบวันครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นโรงงานแปรรูปไม้ริมแม่น้ำท่าจีนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นของอดีตนักการเมืองโดยพบว่ามีการนำไม้เข้ามาแปรรูปโดยผิดกฎหมายพร้อมจับกุมผู้ต้องหาที่ดูแลโรงงานในข้อหาร่วมกันมีไม้แปรรูปในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมีเครื่องโซ่ยนต์โดยไม่มีทะเบียนและมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนอดีตนักการเมืองจะต้องออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป เจ้าหน้าที่สั่งให้ผู้ประกอบการเครื่องเล่นรถรางไฟฟ้าหรือ Jungle Coaster ในตำบลโป่งแกงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หยุดให้บริการหลังเปิดอย่างเป็นทางการเพียงเก้าวันจนเกิดอุบัติเหตุเครื่องเล่นชนกันทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนขณะที่เจ้าของเครื่องเล่นรถรางไฟฟ้ายังยืนยันว่าเครื่องเล่นเป็นไปตามมาตรฐานของบริษัทในเยอรมนีส่วนสาเหตุนั้นเกิดจากนักท่องเที่ยวหยุดรถเพื่อถ่ายรูปทำให้คนที่ขับขี่ตามมาเบรกไม่ทันชนกันกลางราง ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเปิดเผยผลสอบโครงการประดับตกแต่งไฟฟ้าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครพบพิรุธทั้งเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใสและอาจเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนโดยพบว่ามีผู้บริหารฝ่ายการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องสองคนและฝ่ายข้าราชการไม่น้อยกว่าแปดคนคาดว่าภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้จะทราบผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเปิดบ้านสี่เสาเทเวศต้อนรับคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้ารดน้ำขอพรพร้อมขอพรให้นายกรัฐมนตรีประสบความสำเร็จในสิ่งที่อยากจะทำให้ประเทศชาติขณะที่ยังให้โอกาสแก่ผู้สื่อข่าวเข้ารดน้ำขอพรด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองโดยได้ใช้ฟอกกี้ขนาดใหญ่ฉีดน้ำใส่ผู้สื่อข่าวสอดคล้องกับนโยบายเล่นน้ำสงกรานต์ช่วยภัยแล้ง เกิดเหตุดอกไม้ไฟระเบิดระหว่างการประกวดดอกไม้ไฟซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเฉลิมฉลองปีใหม่ของชาวฮินดูของวัดทางตอนใต้ของอินเดียช่วงเช้ามืดวานนี้ท่ามกลางประชาชนหลายพันคนที่มาชมการแสดงดอกไม้ไฟกันอย่างแน่นขนาดภายในวัดเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตล่าสุดจำนวนหนึ่งร้อยสิบคนและมีผู้บาดเจ็บอีกประมาณสี่ร้อยคนเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหากับผู้เกี่ยวข้องแล้วรวมหกคน